สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ อยู่กับขนุนมงคลนะคะ ผู้บ่าวห้าว ผู้บ่าวห้าว โอ้ย เล่นน้ำแต่เช้าเลย ร้อนในใช่ไหมนี่ฮะ มันร้อนทรวงใน มันร้อนใน มันร้อนใน ขนุนว่า อุ้ย ไปงัดดินอย่าง สงสัยพรวนดินให้เขาแบบสุดยอดแล้วมั้งขนุนนี่ ฮะ ว่าไง ออกหรือยังนี่น้ำมันนี่ ไปอาบน้ำ ไปลงน้ำมาแล้วจะเห็นไหมนี่ อู้ รู้สึกเหมือนว่าจะออกนะแม่แม่ FC นี่ ข้างขมับนี่ บ่อน้ำมันแตกแล้วมั้งนี่ขนุนนี่ เอางัดต้นไม้โชว์หน่อยเร็ว แสดงให้แม่แม่ FC ดูหน่อยวะ ฮะ วันนี้มีกล้วยมาให้จ้า เอาเสียงก่อนสินุน ฮึบ ฮึบ โชว์วันนั้น เพิ่งไปเล่นน้ำมานะคะนี่ น้ำหยดติ้งติ้งติ้งเลย โอ้ มีเพื่อนมาด้วยบ่นี่ อาด เพื่อนสี่ขาขนุน เจ้าน้ำตาลกับเจ้าขาว น้ำตาล ขนุนมีเพื่อนแล้วครับ ขนุนมีเพื่อนแล้ว นอนเฝ้าขนุนใช่ไหมนี่ ฮะ วันนี้รถขนหญ้าไปหาหมอนะคะ วันนี้รถไม่สบาย ดูแม่ควาญดู ถ้าดูไม่ผิดนะแม่แม่ FC รู้สึกว่าน้ำมันเนี่ย ฝั่งเนี่ยมันจะออกนะคะนี่ ขนุนไปเล่นอาบน้ำแต่เช้า แม่เลยดูไม่ออก เออ เอาปิดตา ปิดตา มองไม่เห็น มองไม่เห็น <laughs> ปิดตาตั้งหลักหรือปิดตาอะไรดีฮะ เออ ใส่ถุงเท้าด้วย นี่เมื่อวานก็แม่อ้อยนะคะ แม่อ้อย FC ไต้หวันก็โทรเข้ามาช่วงที่แม่ควาญไลฟ์สดเนาะ บอกว่าให้ไปถามทางช่องใหญ่ว่าเขามีอ้อยไหม ถ้ามีก็เอามาให้ขนุน 10 มัดนะคะ นี่แม่อ้อย FC ไต้หวันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักและเอ็นดูพลายขนุนนะคะ นี่ ยังไม่มีเวลาโทรถามเลยแม่อ้อย กราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างพูดไม่จบไม่สิ้นแม่แม่ FC แม่ควาญนี้แบบ ซึ้ง ซึ้ง ซึ้งน้ำใจ FC ที่ดีต่อครอบครัว FC ทุกๆ ท่านแหละ ไม่เฉพาะ FC ที่ท่านติดไฟให้เนาะ FC ทุกๆ ท่าน ที่ให้ความรักความเอ็นดูครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่ติดไฟแสงสว่างให้กับบ้านของช้าง ขอให้ชีวิตท่านมีแต่ความสว่างไสวนะคะ มองไปทางไหน ถ้าเป็นทางมืดก็ขอให้ทางมืดนั้นเป็นแสงสว่างนำทาง ขอให้ชีวิตรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ กราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะนี่ พูดตอนไหนซึ้งน้ำใจตอนนั้นแม่ๆ FC พูดแล้วน้ำตาก็จะไหลทุกทีเลย เป็นความภาคภูมิใจนะคะแม่ๆ FC น้ำตาที่ไหลนี้คือ มันตื้นตันใจ ตื้นตันใจ พูดไม่ถูก พูดไม่ถูกเลย สงสัยขนุนน้ำมันออกแล้วแน่นอนแหละแม่ๆ FC ยังไงก็ออกชัวร์เลย ออกชัวร์เลย วันนี้ควาญโอ๊ตก็ เราต่างคนต่างทำงานนะคะ วันนี้ควาญโอ๊ตก็ไปตัดหญ้าที่บ้านกระเจา ไม่รู้ เอ้ย ไปตัดอ้อย ไปตัดอ้อยที่บ้านกระเจา แม่ควาญก็ขึ้นมาตัดหญ้า ตัดอ้อยอัดให้ขนุน อัดแล้วก็ออกเยอะๆ หน่อยขนุนเอ้ย เดี๋ยวเอากล้วยให้ก่อน จะรีบไปทำงานขนุน อ่ะ เอากล้วยมาให้ขนุน เอากล้วยมาให้ อ่ะ เสียงหน่อยเร็ว เสียง เสียง กินแล้วก็เป็นเด็กดี อย่าลองของหลาย ขนุนเขารู้แล้วนะคะว่า เออ ไม้สอยมดแดงมันเป็นยังไง ขนุนรู้แล้วว่าไม้สอยมดแดงมันเป็นยังไง เพราะว่าช่วงนั้นก็เคยโดนละ เขาก็เลยไม่กล้าปะทะมา เขาเลยไม่กล้าปะทะกับควาญโอ๊ตนะคะ นี่เมื่อวานนี้ ควาญโอ๊ต ถ้าเราไอ้นี่ ถ้าเราจะต่อสู้กับเขานี่ต่อสู้ได้นะคะ แต่ควาญโอ๊ตไม่ทำ ควาญโอ๊ตไม่ทำ อยากให้น้ำมันไหล วันนั้นที่ถูกไม้สอยมดแดงนั้น ทำให้น้ำมันไม่ไหลหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่ามันยังไงล่ะ เราบอกไม่ถูก ก็บอกไม่ถูก บอกไม่ถูก ก็เหมือนพลายโค้กนะคะแม่ๆ FC ถ้าโดนไม้สอยมดแดงนี่คือว่าการตกมัน กำลังตกมันอยู่ ถ้าโดนไม้สอยมดแดงนี่ก็คือว่าหายเลย พี่ใหญ่เช่นเดียวกัน พี่ใหญ่เช่นเดียวกัน ถ้าโดนไม้สอยมดแดงจิ้มไปนี่ก็คือว่า ถ้าจิ้มไปนิดเดียวนี่ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าจิ้มไปแรงนี่แบบถึงกับเลือดออกนี่คือว่าหยุดชะงักเลยนะคะ การตกมัน โอ้ ขนุนหน้าใหญ่มากเลย หน้าบวมมาก หน้าบวมมาก เอ๊ะ ตังหงิดตังหงิด เดี๋ยวเอามือไปลูบขมับดูก่อนสิ เป็นยังไง น้ำมันออกไหม เช็คก่อน เอ๊ะ คิดว่าน้ำมันออกนะนี่ ฮะ อันไหน น้ำมันออกแล้วบ่นี่ ไปเล่นน้ำแต่เช้าเนาะ เล่นแต่เช้ามืดเลย นี่ผลดีของการผูกไว้ข้างนอกนะคะแม่ๆ FC ใกล้น้ำใกล้โคลน ช้างได้เล่นน้ำได้เล่นโคลนนะคะนี่ ตัวดำเมี่ยมเลย จะเอายังไงก็เอาเด้อ อนาย ดีนะเมื่อวานปิกอัพไม่เสียหาย ควาญออสเอาปิกอัพออกได้เร็ว ทุกครั้งจะตักน้ำใส่กะละมังให้นะคะ ควาญออส แล้วทีนี้ไว้ใจไง ไว้ใจขนุน ไว้ใจขนุนได้หลายวันอยู่ ช่วงนั้นก็ไปผูกไว้ตรงต้นไม้นี้นะคะ ก็ตักน้ำใส่กะละมังให้กิน เขาไม่เห็นไม่ทำอะไร ก็เลยต้องเอามาผูกฝั่งนี้ ให้เขาล้วงกินในถังบนรถเลยทีนี้ ได้ไม่กี่ครั้งเอง เกือบแล้วรถปิกอัพ เกือบโดนขนุนทำร้ายแล้ว วันนี้ไฟดับนะคะแม่ๆ FC 9 โมงถึง 5 โมงเย็น ขอให้นี่แหละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้แหละ อากาศไม่ร้อน เอาหญ้าลงไว้แค่วันเดียวแม่ๆ FC ดู ปลวกเต็มเลยดู อู้ ดู ปลวกอย่างนี้เอาไก่มาปล่อยนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ปลวกเยอะมาก นี่เวลาปลวกกินนี้ ตัดหญ้าช่วงหน้าแล้งแม่ๆ FC ไม่เหลือ ปลวกขนาดนี้นี่ ปลวกเยอะจริงๆ ตื่นเช้ามาก็นี่แหละ หน้าที่ใครหน้าที่มัน ทางผ่าน ทางผ่าน โยนหญ้าให้กับขนุน ส่วนพรทิพย์กับโค้กนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ๆ FC สบายมาก พรุ่งนี้ก็สับปะรดมาอีกหนึ่งตุงนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 10 นี่ก็เป็นสับปะรดของ FC เช่นเดียวกันนะคะ สับปะรดที่แม่ควาญลงแต่ละครั้งนี้ก็จะเป็นคะแนนของแม่ๆ FC ที่ช่วยสนับสนุนผลไม้ออนไลน์ เวลาแม่ควาญไลฟ์ขายผลไม้ให้กับช้างนะคะ นี่ก็จะเป็นคะแนนของ FC ทั้งนั้นเลยที่สนับสนุนให้กับช้างนะคะ สับปะรดของเรา ช่วงนี้ไม่ขาดระยะนะคะ ไม่ขาดระยะ สั่งครั้งละตุง ครั้งละตุง ถึงจะไม่มีหญ้าให้ช้างกิน แต่ก็มีสับปะรดก็โอเคแล้วแม่ๆ FC กราบขอบพระคุณทุกๆ คะแนนเลย ที่รักและเมตตาครอบครัวช้างของครอบครัวเรานะคะ นี่ทั้งห้าเชือกนะคะ ที่รักและเอ็นดู ช้างตัวโตๆ นะคะ นี่กราบขอบพระคุณมากๆ เลย พรุ่งนี้สับปะรดมาอีกแล้ว ช่วงนี้ไม่รู้ว่าควาญออสจะงดปลูกหญ้าหรือเปล่า ถามก็บ่เว้านำแหม โอ้ย ถาม 10 คำ คิดว่ามีคำตอบไหม ไม่มีคำตอบ แม่ๆ FC ถาม 10 คำไม่มีคำตอบ เลยขี้คร้านถาม ถามไปก็เมื่อย เมื่อยแล้วเนาะ ถามตั้ง 10 เทื่อแล้วบ่เว้าแหม ชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นกันไป น้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ ยืนด้วยขาตัวเองภูมิใจที่สุด แข็งแกร่งที่สุด แข็งแรงที่สุด ปลวกมาแทะมาเล็มก็ไม่หมด ปลวกมาแทะมาเล็มก็ไม่หักนะคะ เสาขาของตัวเองนี่ ขนุนสมบูรณ์มากช่วงนี้ ขนุนสมบูรณ์มาก ดีแล้ว ควาญโอ๊ตว่าดีแล้วที่ออกอาการแบบนี้ให้เห็น ยกล้อยกอะไรให้เห็น ควาญโอ๊ตไม่ได้ว่านะคะ ยกล้อใส่ไม่ได้ว่าเลย ไม่ได้หยามศักดิ์ศรีควาญโอ๊ตเลย ขอให้ออกมาเต็มเหนียวเลย ทำให้เต็มที่ ทำใส่ให้เต็มที่ เราจะได้รู้ว่าขนุนก่อนตกมันนิสัยยังไง แต่รู้สึกว่าขนุนนี้จะคล้ายๆโค้กนะคะนี่ เวลาตกมันอั้นนี่ ตะพึดตะพือเลยไดนี่ ตะพึดตะพือ ตะพึดตะพือ วันนี้สายตาอ่อนโยนอยู่ แต่เห็นขนุนเห็นแม่ควาญสายตาอ่อนโยนให้อยู่ แต่เห็นควาญโอ๊ตนี้ มันไม่ใช่แบบนี้ ยกแข้งยกขาใส่เขา สงสัยขนุนว่า โอ้ เจ้าของมาแล้ว เราต้องอ่อนโยน เขาว่าอย่างนี้ <laughs> เจ้าของมาแล้ว เจ้าของมาแล้ว อะไรประมาณนี้ พูดให้ขำๆ แม่ๆ FC ขนุนว่าเจ้าของตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว ขนุนว่า <laughs> ใช่ไหมขนุน อนายนี่ อ่ะ ไปแล้วแม่ๆ FC เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้นะคะ กราบขอบพระคุณ FC ใจดีอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเราติดไฟให้กับบ้านของช้างหลังใหญ่หลังโตหลังเล็กหลังน้อยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลย ขอให้ชีวิตท่านมีแต่แสงสว่างนำทางนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยังแม่อ้อยด้วยนะคะ FC ไต้หวันที่รักและเอ็นดูพลายขนุนนะคะ สำหรับอ้อยให้กับพลายโค้กนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เดี๋ยวแม่ควาญขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอตัวไปทำงานก่อน อยู่กับขนุนนานแล้ว หญ้ายังไม่ได้สักต้นเลย วันนี้รถของเราเข้าโรงพยาบาลนะคะ รถไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ